ครับสวัสดีครับผมพอกันนี้แล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมดครับวันนี้วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนหกหกครับวันนี้ผมก็จะมาติดตามพอเจริญพัฒนา by เฮียตุ้ยครับสองพันยี่สิบครับวันนี้ครับวันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งเกี่ยวข้าวนาปีหกหกเด้อครับข้าวเจ้าครับพี่น้องครับอยู่ติดบ้านแมดตำบลเชียงขวัญอำเภอเชียงขวัญจังหวัดเลยครับพี่น้องครับสำหรับคนขับกับบ้าวอามเด้อครับนี่นะครับ บ้าวอามพอเจริญพัฒนานี่นะครับกำลังขับอยู่ครับพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวไปติดตามชมเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับครับผู้ใดจะไปจ้างไปติดต่อเพิ่นก็ไปเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นเกี่ยวข้าวเป็นกันเองครับพี่น้องครับไม่ได้หนาอยู่หรือว่าก็ไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับ ตอนนี้ข้าวนาปีกำลังสิเริ่มเกี่ยวหลายแล้วครับพี่น้องครับ ไปบ่ทันก็สิเกี่ยวช้าเด้อครับไปเร็วก็ได้เกี่ยวเร็วครับพี่น้องครับไปเด้อครับรีบไปครับพี่น้องครับเพราะว่ารถมันหลายรถมันแข่งขันกันครับพี่น้องครับรถหายากเด้อครับพี่น้องครับ ก็เลยไปเอาเพิ่นมาเกี่ยวก็ฟ้าวเกี่ยวฟ้าวแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่าปีนี้หน้าฝั่งนาท่ามน้ำท่วมครับพี่น้องครับฝั่งทางโคกกับน้ำบ่ท่วมก็ได้เกี่ยวข้าวดีเขาก็บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดครับตอนนี้ครับก็พากันไปจ้างเพิ่นเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ครับนี่แหละครับกำลังเกี่ยวนี่ครับพอเจริญพัฒนา by เฮียตุ้ยสองพันยี่สิบครับพี่น้องครับเพิ่นก็เกี่ยวในเขตเชียงขวัญเขตทั่วไปก็มาจ้างก็เพิ่นก็ไปคือกันครับพี่น้องครับเพิ่นก็มีรถหลายครับเพิ่นเป็นอู่ใหญ่ครับพี่น้องครับนี่แหละครับ อู่พอเจริญพัฒนาครับพี่น้องครับก็ ไปเด้อครับครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลิงก์ก่อนครับมีสารแม่จะเด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดเบิ่งเห็นมักผู้ใดบ่เบิ่งบ่มักก็บ่เป็นหยังครับก็บ่เป็นหยังครับบ่ว่ากันครับพี่น้องครับผู้ใดมักรถเกี่ยวข้าวก็เบิ่งกดติดตามให้แหน่ครับพี่น้องครับผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ ครับก็ไปเบิ่งแนวอื่นเอาครับนี่นะครับมาเด้อครับบัดมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวพอเจริญพัฒนาของเฮียบายของเฮียตุ้ยครับพี่น้องครับ สองพันยี่สิบครับนี่นะครับกำลังเกี่ยวนี่ครับ มันก็เกี่ยวดีครับข้าวล้มข้าวตั้งข้าวนอนข้าวเอียงข้าวตะแคงเกี่ยวได้หมดครับพี่น้องครับ แต่ว่าเกี่ยวข้าวได้ทางบกเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าทางน้ำเกี่ยวบ่ได้ครับพี่น้องครับคนต้องลงเกี่ยวเองครับพี่น้องครับ ครับนี่แหละครับ ไปครับไปชมรถเกี่ยวข้าวเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับไปเลยครับผม ครับพี่น้องครับก็สิวางสั่นรถหายากมีคนโทรมาหาผมครับพี่น้องครับมาติดต่อรถเกี่ยวข้าวนี่แหละครับ ว่ามีรถเกี่ยวข้าวว่างบ่ครับพี่น้องครับพูนครับเพิ่นอยู่ศรีสะเกษครับ มาหารถเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวครับสิแม่นสงสัยพวกในนาแหละครับพี่น้องครับ ผมก็เลยบอกให้โทรไปหาผู้นั้นผู้นี้ครับพี่น้องครับบ่ฮู้เขาสิไปสิได้บ่แต่ว่าผม เป็นเพียงเงินซื้อซื้อครับพี่น้องครับผมก็บ่เพราะว่าสามารถติดต่อได้ครับพี่น้องก็ติดต่อเองครับพี่น้องครับ หมดแล้วครับผมมาจากทางศรีสะเกษโทรมาครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่ฮู้นายหน้าครับหารถไปเกี่ยวข้าวหรือว่าเพิ่นหาไปเกี่ยวเอง แต่คงสิบ่มีหรอกครับหาไปเกี่ยวเองครับคงสิเป็นนายหน้าล่ะครับพี่น้องครับหารถเกี่ยวข้าวครับพี่น้องครับเพราะว่าทางพุ่นบ่มีรถครับทางศรีสะเกษครับกำลังแย่งกันเกี่ยวอยู่ตอนนี้ครับพี่น้องครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามเลยกดแชร์กดกริ่งให้ก้อนคำอิสานแม่เด้อครับพี่น้องครับเบิ่งแล้วมีประโยชน์เห็นใจถือใจมีความบันเทิงก็ ชอบก็กดติดตามให้แน่ครับพี่น้องครับ ครับไปชมรถเกี่ยวข้าวต่อเลยครับพี่น้องครับไปเลยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนเด้อครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับผมพี่น้องครับไปก่อนละ